สวัสดีครับ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้ก็พอดีเลิกงาน เลิกงานแล้วแล้ววางมือเนาะ ปูนหมดก็พอดีค่ำ ก็สิขึ้นมาขอตัวโชคลาภนำครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นบวชเมื่อวานนี่เนาะ เพิ่นได้ตัวเด็ด เพิ่นสิได้ตัวใดก็ฟังนำเพิ่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่า เพิ่นเห็นนำอิหยังล่ะตัวเด็ด ในนิมิตของเพิ่นเนาะ เห็นในนิมิตของเพิ่น กราบนมัสการครับ
นะ เจริญพรครับพ่อ
ร้องดังแล้วครับ บ่ได้ยิน อันว่าได้เลข อันได้ว่าจังใดครับ มันเป็นจังใดก็คือว่าได้เลข
อ๋อ ช่วงไปล่อเข้านาค เข้าพิธีบวชนี่ละ
โอ้
พอดีมันไปเห็นนำเสา ไม้พิมพ์น้ำของเพิ่นมาขึ้นเป็นตัวเลข จักสิแม่นบ่แม่น
เห็นเป็นตัวใดล่ะครับบาดนี้
เห็นมันก็มีเลข 2 เลข 7 เลข 6 นี่ล่ะ
โอ้
ตามแนมเห็น
276 ว่าซั่นติบาดนี้ มันตัวงามอยู่บ่ครับ
ตัวงามชัดเจนอยู่
โอ้ ตัวงาม
เห็นอยู่สักพักพุ้นแหละ แต่ว่าบวชแล้วมาแนมเบิ่งไปอีกเทื่อ อ้าว มันไปทางไหนแล้วเลข
เลขหายเลยบาดนี้
เลขหายไปแล้ว โอ้ ว่าซั่น อ้าว
เพิ่นให้เห็นในนิมิตแป๊บเดียวเลย
ตาฝาดบ่
<laughs> เป็น 276 ว่าติครับ
เห็น 276 นั่นแหละ
เพิ่นให้เห็นในนิมิตส่ำนั้นเนาะ จำได้ก็ได้ก็สิว่าตัวเนาะ <laughs> ครับ เพิ่นไปบวชว่านนี่เนาะ เพิ่นไปบวชอยู่บ้านหนองแซง ก็คืออยู่ในสิมกลางน้ำ เพิ่นก็เลยเหลียวเห็นอยู่นำเสาว่าซั่น เห็นเป็นในนิมิตของเพิ่นล่ะเนาะ เห็นดนเติบ บัดเหลียวไปอีกรอบสองมันบ่เห็นเนาะครับท่านผู้ชม คือเพิ่นสิให้ช่วงนั้นเนาะ จับได้ก็ได้ เพิ่นคือก็สิว่าซั่นตั๊วเนาะ เพิ่นบ่ให้เห็นดน <coughs> เป็น 276 เนาะครับ เพิ่นได้มา ครับ ลองเบิ่งวันที่ 1 เมษาเนาะครับ มาลุ้นนำกันลองเบิ่ง คือครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่นี่ล่ะ แต่ก่อนก็เพิ่นก็เป็นนาคอยู่เนาะ หลายมื้ออยู่ เพิ่นก็ฮู้ก็บวชเมื่อวานนี่ แต่ช่วงแอดมานี่เพิ่นก็เป็นนาคอยู่ ช่วงแอดมาเฮ็ดงานปั้นนกยูงใหญ่อยู่นี่ล่ะ ก็พอดีเมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปบวชพอดี เพิ่นก็เลยได้เป็นพระอยู่กับพี่กับน้องเพิ่นเนาะ มาบวชนำกัน <laughs> แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นโยม พาไปเก็บของบิณฑบาตนำครูบาอาจารย์เพิ่น บาดนี้เพิ่นก็มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็เป็นพระนำกันเนาะ เพิ่นก็สิพัฒนาในวัดในวาให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมต่อไปเนาะ เพิ่นก็มาปฏิบัติพัฒถากอยู่นี่ละ วัดคำเลาะนี่ละ แต่ก่อนๆเพิ่นก็เป็นโยม บาดนี้เพิ่นก็เลยมาเป็นพระแล้วเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็นั่งเซาเมื่อยอยู่นี่แหละครับ เพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเมื่อยล้าเนาะ แอดก็เลยพอดีได้จังหวะย่างขึ้นมาก็เลยมาขอตัวโชคลาภนำเพิ่นเนาะ ผมมื้อนี้ <coughs> ครับท่านผู้ชมก็ มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ตัวโชคลาภคือเพิ่นให้ก็ 276 เนาะครับเนาะ 276 276 กับ 67 เนาะครับเนาะ ถ้าหากเฮาซื้อสองตัวก็ 67 276 ครับท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเด้อ วันที่ 1 เมษาเนาะ ขณะนี้ก็อยู่วัดคำเลาะ เพิ่นก็เคยเข้าอยู่เรื่อยครับ เพิ่นก็เคยเข้าอยู่เรื่อยเนาะ โพ้นทางที่พาท่านผู้ชมไปชมหม่องเพิ่นสิเทพระอีกเนาะ วันที่ 8 ที่ 9 เพิ่นเฮ็ดแท่นพระก็ห้องก็แล้วเนาะครับ เฮ็ดเป็นฐาน เฮ็ดเป็นฐานเป็นแท่น ที่พาท่านผู้ชมไปชมทีหนึ่งเนาะ เป็นแท่นพระปางพระเจ้าจักรพรรดิเนาะครับ ปางจักรพรรดิ ครับ ที่พาท่านผู้ชมไปชมทางโพ้นเนาะ หม่องเพิ่นเฮ็ดฐานไว้ <coughs> เพิ่นเฮ็ดฐานไว้คือพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิ เพิ่นก็สิได้เท วันที่ 8 ที่ 9 มีสอยดาวพร้อมนะครับ มีโรงทาน คือมื้อนั้นก็สิเป็นมีกองหดพร้อมเนาะ ก็สิมีหดครูบาอาจารย์ ส้มฮังเผิงไงครับ ฮังเผิงอยู่หน้าพระสีวลีครับ ฮังเผิงใหญ่อยู่หน้าพระสีวลี ทางนั้นก็ปู่ทวดเนาะครับ เพิ่นก็สิฉลองปู่ทวดไปนำ ครับ ครูบาอาจารย์มาแต่วัดนาดูนเนาะครับ เพิ่นก็มาดึงผ้าสแลม เพื่อที่จะเอาเก้าอี้มาตั้งเนาะ ตั้งแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นกองหด ก็สิฉลองเพิ่นแล้วก็เทิงเทพระเนาะครับ วันที่ 8 ที่ 9 นี่ครับ แท่นพระที่ได้เทมื้อวันที่ 8 ที่ 9 เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วพอดี สวยงามครับ ที่วัดคำเลาะ ครับ ก็เหลือแต่ด้านหน้าเนาะครับ บ่ทันได้แล้วช่วงนี้เนาะ ก็อีกบ่ดน คันเพิ่นตกแต่งก็สิแล้ว มื้อนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นมาหลายองค์เนาะ 11 องค์ทั้งหมดเนาะ เพิ่นมาซอยดึงผ้าสแลมเฮ็ด จัดสถานที่ต่างๆ ก็เลยบ่แล้วด้านนี้เนาะ เหลือบ่หลาย ครูบาอาจารย์เพิ่นมาหลายก็เลยได้เฮ็ดแนวอื่นก่อนครับ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากมาเทพระก็เชิญเด้อครับเด้อ เชิญมาวันที่ 8 ที่ 9 มื้อวันที่ 8 เมษาคือมื้อโฮมเนาะ มื้อเทมื้อวันที่ 8 เมษาครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเลยครับเด้อ ร่ำๆรวยๆนำกัน วันที่ 1 เมษาเนาะครับเนาะ มาลุ้นนำกันคือ 267 เนาะครับเนาะ 267 276 267 276 เนาะครับท่านผู้ชม 267 276 67 เนาะครับท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันเนาะ สวัสดีครับ นี่ครับ ลุ้นนำกันเนาะ 76 67 ทั้งใต้ก็ วันที่ 1 เมษาเนาะครับท่านผู้ชม 276 67 สวัสดีครับ